เงินละ
หมดเงิน
อืมสัตว์แล้วก็เลยมา
อืม ภาษาจ้าง ตาแจ้ง
เออลืมตาแจก
ระบบแบบบิดไซโคมเลยนะทุกคนป้าแต่โยเช้านี้มาจากโมงนะเช้านี้ ไปหน้าก้อนสองโมงละ
ไหนพ่อเอ้ยไหน
ฮะ
เฮ็ดซีนแห้งแต่ว่ามันทันได้แห้ง
อ๋อ
น่านี่บง
คืนนี้ก็ตำมี่มันก็ต้มมี่แล้วมีทีมงานเฮา
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลน้ำ
แต่นิ่มเบิด
ไอ้ดอกอันนี้เจออันนี้มันจะ
อันนี้นี่
มัน
ตรงนี้
นี่
ฮักษาหุ่น
อันนี้นี่มีเพลอพี่เคยพลาด
น่านี่พี่ระวังนะขี้
ฮะ ตัวใบนึ่งนวลก็มี
เออ
ยาถึงละอายละ
ทักทายสบายดี ตอนแรงๆทุกคนเลย นี่เฮาหาก็มาแต่ บ้านบ่เฒ่าหากมาฮอดบ้านบ่ KHONG มื้อค่ำไม่ละหาฮอดใหม่ๆมันมาเลยมาฮอดแล้วก็ ถ้าเอามาน้ำซ้ำกินข้าวแล้วก็ น้าสาวมันโทรเอิ้นไปเกี่ยวข้าวหน้าบึงล่ะ เกี่ยวกลางคืนเพิ่นว่ากลางเว้นนั่น เดี๋ยวมันแดดเกี่ยวไม่ได้เผากลางเว้นฝนตก เกี่ยวกลางคืน มันนี่เฮาก็ไปหาเกี่ยวข้าวต่อมันไม่ได้พักเลยเฮาก็ได้ลุยต่อทุกคน เอาทีมงานแล้วก็ ไปแล้วไปก่อนแล้วทีมงานนั่นนะเขาซาวซานะเขาบ่พัดเขาสัญญมสกี้เพิ่นก็ไปก่อนมาทีมงานเนาะ เดี๋ยวข้องก็ไปนำหลัง เอาโคมเอาเพื่อไปให้เขาพร้อมเพราะว่า สกี้กับสัญญมมีโคมทั่วโคมมันบ่คลองอยู่เมื่อกี้เนี่ย ที่เขาก็ไปเจอเดียวอยู่หน้าเวลาทุกคนเลย ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วทุกคนเลยทีมงานลงทึมตามทึมตามอยู่โอ้ยลง เกี่ยวเข้าไปมีน้ำนี่โลดบัดนี้มานี่นะ โก้ยตายโลดนะนี่ โอ้น้ำทั้งเบิด <laughs> ปิงกะลาเอ๊ะวันนี้โก้ยยัดปิงดิ อย่าเว้าอย่าเว้าโลด ทีมงานนะแม่มับแม่มับอยู่ ระบบเกี่ยวกลางคืน
เกี่ยว เกี่ยวจะจะแล้วตีนไม่จับ
ว้าเด้อ โก้ยบิจัดระเบิ้งดูตีนนะ อือหือ สมพ่อมาบิจับไปเบิ้งตีน
ดีเนี่ยเธอ เดี๋ยวเลยจับ จับไม่ได้
มาแต่หึงแล้วนะสาว
ฮะ
หึงนะ
สองชั่วโมงละ
สองชั่วโมงละ
อืม
ได้เพื่อมาค่อยๆกินไหมนะ
ค่อยนั่นถามเจ้าหนาเจ้ามาแต่บ้านแม่เอาเพื่อมาผ่านะ
เอาไปเลยเอาแต่มาหุง
โกย
<laughs>
<laughs> บ้านเฮาก็มีมาหงนะ เอามาก็แต่ว่าเอามาเพื่ออันแต่บ้านแม่จะผู้นักก็ชื่อ
เยอะเยอะมาเอามาเอาเพิ่มมาเอามาโลดเกี่ยวเข้ามา โอ้เอาเป็นกระสอบโลดกับยะเลยเยอะเข้ามา <laughs> หุงดิบ
หงชุกป่ะ เอา
แม่ตาม
หงดิบอีละ
แต่คนมาไหมนะ
หลายเติบไป
หนึ่ง
อย่านับกูเฮาได้
สองสามสี่
น่าจะหกเจ็ดคน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบเอ็ดทางคอยกับพี่จักสิบทางคอย
งอดนะ
โอ้ตะกยานแต่ปีงนั่นละคอยเถอะ
เกี่ยวได้เขาเมื่อป้าได้
พยานมัน พยานปีงคอยนะ อย่ามันจับเราก็มีหูจัก เพื่อซะนี่นะมาเด้ออย่าเลี้ยวแล้วนี่คือ อันนี้น้องเคยมีแต่พี่น้องทั้งหมด
หน้าตาอยู่ของเขาก็
โอ้อย่าพอแล้วอย่าเพิ่นพาเดี๋ยวเบิ่งดูพาเดี๋ยวส่งแต่ละคนลงนำ
อยู่ย่านปีงไอ้ข้อง
น้ำนอง อืม ย้อนก็ยากผมนะกระดึบกระดับกระดึบกระดับอยู่นะ
ปกติมันเคยมีปีงในน้องเลยเนาะ อืมใครหูมัน
มาจากมือละ
หากมาเมื่อนี้ละหมดเงินละ
โอ้ย หมดเงิน
อืมสัตว์ละก็เลยมา
อืม ภาษาจ้าง
อืม สัตว์สีไม้มาหาเงินก่อนนะ
โอ้ยคือไปหาขายเครื่องอยู่มีได้เงินบ่
อืม เจ๊งแล้วขายไปเคิงค่ะ
เจ๊ง
อืม
โอ้ย
เจ๊งมันซอดแล้วยังมานะฮะ
ยังสิลงขายเครื่องอยู่นี่ อายังสิลงขายเครื่องอยู่นี่อี
ขายเถิด เออหนุนซอยยี่ดอก
เออโอเค
ขายเถิด
อย่าว่าอันคือเมื่อบ้านแม่ไอ้ละบีเมอร์ได้อย่าอุดหนุนซอย
เออ เอออุดหนุนซอยยี่ดอก
โอเค กู
อืม
จดจดบัญชีไว้ สองคนนี่พวกงมซ่างมซ่าวเกี่ยวเข้ากลางคืนแบบนี้โคบงมซ่านี่นี่ ปาโต
วัยรุ่นตาแจ้งเว้า
สกี้สกี้กับสาวนี้ไปรุ่นตาแจ้ง
เออรุ่นตาแจ้ง
ระบบแบบบิได้ใช้โคมเลยนะทุกคนป้าแต่ยอมเขาเรียนนี่กันดิ
วัยรุ่นตาแจ้ง
บ่ไอ้ของเขาจะใช้เพราะว่าอันนี้มันกะแจ้งอยู่
บ่มันเดือนแจ้งเด้คันอยู่มันมืดแล้วมันเห็นหงเด้
เดี๋ยวมันแจ้ง
ปาโต
เรื่องแน่ตัวเกลนะ
แบบว่า คุณทิมแบบนี้เลยกกเข้ากันดิแบบนี้มีโคมด้วยซะ ยอมเลยเนี่ยคุณนะ
มันมีน้ำอะไรอยู่นี่แหละ
อยู่นี่บิมีน้ำ
อืมที่มันมีนี่ได้
อืม
คันอยู่ลุ่มนะมันมีน้ำ
จนพ่อนำมาเกี่ยวมีน้ำพาเดี๋ยวมีปีเงาผมมาพี่ได้กันดิ
บีได้ได้
ได้เลย
บีได้บีได้เขาเฮ้ยแต่คนบีมีโคมอยู่นี่นี่ล่ะ
โอ้
อยู่หันบัดยันปีนจับแบบเห็นเนาะ
ยันปีงกันเดียวนี่กันมาพี่ละ
ปีนจับเห็น
เด้งเป่าละแถวไว้ละแล้วอยู่ดอกมันนี่
ได้บีได้บีได้
เออ ที่เราถือตู้มาหมดน่ะ
เขาเอาเดี๋ยวก็ลูกสาวอะไอ้ของลุงผู้เขาเอา
ผู้ตู
ถือแบะมานำ
เลี้ยงเพิ่มมันนี่นะ
ถามสาวเพื่อนสาวว่าเลี้ยงขนมผู้ละสองถุง
อ่ากุ้ยลอง
ก็
ยายแล้วแล้วเขา
ไล่แป้งโน่กับผ้าเดียวลืม น่ากินกับมีผ้าเดียวมา มาหลังยังยังห่อมาเต็มรถเดียวนี้
เอาไปเลยมา เอาเข้ามาแน่
เอามีมาแปดถุง มาให้ต้มกิน
ต้ม
ห้องท้อง
ตามนั้นเนาะ
แล้วก็ปิ้งเบ้
ปิ้งแบ ปิ้งแบอันอยู่อันนั้นนะบ่แบอยู่ครับประดา
หานประดา
แบหวานนี่จะกินแบเป็นโตมื้อนี้กินไก่
อืม
อ่ะกุ้ยเบี้ยกินแบ้เนี่ยนะ
กินตับแบะสด
เบี้ยกินแบ้เนี่ยนะ
ไปกินเถอะ
เออเพิ่นไปเฮิรนเม่ได้ได้กินแบดู
แบ้มีเยอะ
ไปกินเถอะ
ได้กินปลาหมึกย่างแซ่บๆเลี้ยงเนี่ยกว่าเงินเดือนเนาะเป็นเงินเดือนเนาะนะ
พูดจ้ะ นะ ไปสารเลงเป็นขนมคนละทงโลดไม่มีแห่งเกี่ยวข้าวนี่กับมืออะไรได้กินขนมด้วย
อ่ะโก ย ขนมคนละถุงให้กันเอาขนมมาเลี้ยงเด็กน้อย เด็ <laughs> กน้อยสองคนนะเด็กน้อยสองคน
ไปกินจนตาแจ้งอะมาอยู่ในอ่างเกี่ยวข้าวตาแจ้ง
อืมเกี่ยวข้าวตาแจ้งเหมือนทุกคนเลย
กินขนมจนตาแจ้ง
โอ้ไลฟ์สด เดี๋ยวบอกของกันเดี๋ยวเกี่ยวข้าวใส่กันก่อนให้เขาเว้าได้อย่างน้อยนะ
หลุดได้เพิ่นมาเกี่ยวอยู่นี่หลุดได้
มาฮอดแล้วก็บิได้เกี่ยวให้เขาเว้าแล้วมาโฆษณาบ่ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยมากันมานำหลังหมู่ มานำหลังได้มาก่อนมีเอาพลเรือมา
บ่ บ่ค่อยนะเว้าไอ้โค้งเราน่าจะอันนั้นแล้วเราโตนแล้วปานนี้ดิดปานนี้ละเขาเยอะขึ้นละโตนมีมานี่แหละ
โตนไปเลย โกยว่าบิยมาแล้วนี่ก็เว้าเออ มามาส่งแหงบุพัดก่อน
ไอ้พะเออจะแนวพัก
อืมมาพัดไปมาส่งแหงมาพัดทุกทีละโกยมาแต่หากมาแต่ฮอดฮอดบ้านกินนี่
จังน้อย
มาคำนี่
เออฝนตกห้ำ
ลอยอยู่เมื่ออยู่เดี๋ยวนี้
ฝนตกห้ำบ่
เออฝนตกตั้งแต่อยู่บ้านมาฮอดพี่
อือหือ
หนาวดิเป็นไง
แล้วเราอยู่พุ่นไหนห้อง
ยังอยู่ถงนึง
อือหือ
นึ่งโลดลาย
ใครในดอกลาวลูกสาวหลายอยู่
อืมเขาไม่ได้จ้างเลยเลย ลูกสาวลูกสาวเล่านะลงเกี่ยวข้าวตั้งแต่ ตีสี่
อือหื
คู่มือตื่นตีสี่ลงมาเกี่ยวข้าว
อ
อยู่ไว้เฮาเถอะสลบ
ข้าวในสองสามร้อยกระสอบพู
ทงหนึงนะ
อืม
ตายอ๋อ
อืม
โอ้เนาะ เฮาเซเนาะไม่เฮานะ
โคตรนะ
แปดโมงกับพี่ลูก
ลูลุงลูลุงแห้งกระเต็กเลย ลูลุงนี่ หน้าสองธงเอ็ดลูกสาวสามคน
เออ
นั่นตัวน้อยๆทั้งหมด
บีจ้างเลย
อืมดีจังเลย ทั้งขับรถไถเองทั้งคนเข้าทั้งกองทั้งปั้นทั้งหัวเข้าขึ้นเรา
อืม เก่งอะไรเนาะ
อายอายบ่ได้อาย
อายอาย
<laughs> อาย
อายเด้อ
<laughs> ไปเห็นเขานะอายว่าเลย
อายแฮะ
คันอายไปอายยังอาย <laughs> ทีมงานเราขึ้นมาจากไปทางเริ่มหมดละ
ไปแล้วไปธุระ
เออละ หาเพิ่นเอาสี่ชั่วโมงแล้วเพิ่นฮอดบ่ฮอดเขาว่าสามชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
อืม
หาขึ้นละมือก้อนหมู่บ่
เพิ่นเอาสี่ชั่วโมงเนาะ
โอ้ไหลตั้งแต่ตอนนั้นจนมันฮอดที่เลย
ฮะ
มันไหลนะ
ไปแบบไร
เอามันไหลมันไหลเอาค้าเจ็ดแบบนี้นะแปดเก้า
เอออะไร
อ่า
สิบแบบนี้ฮะนะ
ก็นับเจ็ดแปดเก้าสิบเลยเจอกันสี่ชั่วโมงเลย
เออมันไหลแล้วนั้น เออกะซี่ล่ะ
เออว่ามีแม่นสี่ชั่วโมง
มันต้องนับข้ามนะนี่แม่
เออแปด
นับข้ามเนี่ยสามชั่วโมง
แปดแมน
เอาถ้านับ
เอามันแบบมันลงเจ็ดโมงเจ็ดโมงแล้วมันจะเป็นโมงแล้วมันลงหะนะแบบ
เจ็ด แปดเก้าสิบ
เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมงครึ่งชั่วโมงนึงเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งมันคือกับสาม
เจ็ดโมงครึ่ง อืม
มันก็ต้องข้าม
ชั่วโมงมันขึ้นนะ
ข้ามเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
นับเดี๋ยวนี้คันนับเป็นนิ้วเดี๋ยวนี้เจอกันสี่ชั่วโมง
เอามันนับมาดิเจ็ดแปด เก้าสิบ
เจ้า
เออกันสี่
อ่ะ
ไม่ต้องนับเอาเจ็ดนะเพราะว่าเจ็ดนะเจ้ามีท่านเฮ็ดชั่วโมงนึง
ชั่วโมงนะไปนะ
นั้นแล้วมัน
เลย
อืม
นับแบบนั้นมันเลยว่าสี่ มัน
ตกเลข
อืม
มากับต้มมี่นะ
จะอธิบายให้มันเข้าใจแล้วมันเลย
เห็นมีอธิบายแล้ว
เอามีมาต้มแปดถุงสองสี่หกแปด
ฮะ
เฮ้ยแสนเศร้าจบ
ทีมงานในแม่นเมืองหมดแล้วบ่
โย่ตอนตอนนั้นน่ะข้อยก็ยังข้อยก็ยังงงได้
เออ เยอะต่ำบ่
บ่นะต้มกินลูก
ฮะ ต้มต้ม
เป็นโน่มีมีได้
มีเป็นโน่ต้ม
ต้ม ต้มเอา
ต้มแล้วก็เดี๋ยวกิน ใช่
สามโอ้ยไปหลายชั่วโมงเลยแต่เช้านี่คำ
อีหามันเว้ามันเฮ็ดไว้สี่ชั่วโมง
แต่เช้านี่พู
ต่อยป่ะ
แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง
ตั้งแต่เช้านี้แม่นบ่
เจ็ดแปดเก้า
นั่นล่ะ
เห็นทั่วเช้านี้มาจากโมงนะเช้านี้
เพ้ออะไรแบบน่ะ
ไปหน้าก้อนสองโมงละ
ลงเจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมงครึ่งก็ชั่วโมงนึง
เฮ้ยมื้อซืนนี่พูดละตีตัวนั้นเนาะ
เนี่ยเนาะ
มื้อมื้อวานนี้เออมื้อเช้านี้มาเก้าโมงก็ลงเลย
แม่นบ่ แม่นบ่
เจ้าไปนั่งเอาไปเก็บเจ้านั่งเอาไปเก็บแป้
เพื่อคือว่าคือว่าน้อยๆเพื่อมันนั่นแล้วก็เจ้าเกี่ยวนะ
อืม
เพ้อเราไปหน้าไปหน้า
หืม
เพื่อหน้าน้อยๆเพื่อนั่นแล้วก็ดอก
นับไปมันก็
โยเหอใหญ่ซอมละทงหนึ่งเขา
ลุกตายแล้วผู้จ้า
โอ
ละติ
เจ็ด้หาแปดชั่วโมงนึงแปดหาเก้าชั่วโมงนึงเก้า
ยหน้าคนเด็กเด้ใหญ่กว่านี้
เออ
หาสิบชั่วโมงนึง
แล้วล่ะเกี่ยวสองสามมื้อหนึ่ง
เออแบบไปเบิ่งเด้อเจ็ดห้า
นาเลอ นาเมหรือนาเจ้า
เจ็ดหาแปดโมงครึ่งน่ะหนึ่ง
หน้ามี
นาเมโล
ชั่วโมงนาน่ะ
มืออีไว้น่ะ
อัน
คือแล้วมันขึ้นมาสาม
บ่
เออ
ยาแล้วบอก
ชั่วโมง
เวลาแล้วเข้าบ่
แต่ว่าไรนั้นว่าคอยเฮ็ดได้สี่ชั่วโมงมันว่าไรเอา
มือบ่ แปลว่า
คือ
แล้วเข้าแล้วน้ำนาเอารถฮอนไดมา
แต่มันลงแล้วก็ได้
เธอนะ
บ่เท่าเอารถฮอนไดมา
มาฮับ
มาห้ามบอหรือมาเลย
เขามาพี่แล้วก็มือผู้เอามาเขามาเที่ยว
เจ้าท่านเฮ็ดเวเจ้าก็ไล่เอาแล้ว
เดินเลย
กันสิมือกับมือประมาณแล้วเข้าน้ำเดือนหน้า
เขามาส่งบ่
อ่าเขามาส่ง
โลกแล้วเนาะฮ้อนแล้วเนาะ
มาฮะเขามาส่งเขามาส่งพร้อม
เออ
อย่าว่า
มันมีเข้าใจได้
อย่ามาเฮ้อมือ
มันไปจม
เปิดตาโบแล้วไข่
ใช่ไหม
ตาจะทนเนาะ
โอ้เป็นแนวกินนั่นก็เลย
ไว้
ปิ้งแบ่ประดานปิ้งมาตรหารพวก
ได้เงินไหว
ปิ้งสุกแล้วดอก
เดียวเอาเงินเพิ่ม เอาไม่ได้ไม่ได้เงินดูมากู
หั่นช่อยจะถ้วยด้วยเลยกินแบบสบายสบายนะ
เชื่อหมดสองคนนั่นค่ะ
ทีมงานนะแม่นคือเมื่อเมื่อเราทีมงานนะนะ
เอาก็
เป็นไรหมอเพชรนะฮะ
โมโมขาวเกี่ยวอยู่
อยู่บ้านมันก็
มันเว้ามันจะเฮ็ดต่ออีก
แบ่เป็นโต มีผู้กิน
แต่มันฮอดแปดมันเว้าแต่ข้าวท่านได้กินมันเว้า
เพิ่มเพิ่มเพิ่มแปด
อืม
มันมันจะฮอดแปดสิบ
อ่า ถ้าละขึ้นบ่อยนะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดกินแล้วก็จงไว้เฮือนแล้วน้ำ
อืม
นะอาจารย์นี้
เด้ขึ้นมาเลย
คือมากินข้าวก่อนเว้าคือมากินข้าวก่อนจังเฮ็ด
เอาหลายน้ำมันตึ๊กเดี๋ยวจะไม่มีน้ำเนาะเอาชื่อไหมน้ำมันกระปกวะมันเปื่อยไปเลย
เชื่อรสน้ำมันนะค่อยนะขันต้มมีเชื่อน้ำมันมันแซ่บ
น้ำมันจนไม่มีแล้วนี่
มานี่นี่ นี่
จะบีมี
มานี่ มา
ทีมงานก็มีอันต้มมี่กับ
ชิเลอสู่น้ำเป๊ปซี่เหมือนย่างข้อง
กินแบนกิน เข้ากับ นั่น
ยังอยู่เลย
เป๊ปซี่ยังอยู่ได้หิ้วขึ้นมาอยู่กินนี่นะ
โอ้ยอยากจะเป็นลมอยาก
มาเชื่อตุรุมิเนาะ
อันนะข้าวจุกตากูสองเบอร์หมู่เลย
โอ้โห
กินแล้วเหรอวันนี้เฮ้ยถ้วยวงเขากะ
ชิมก่อนเนาะ
นี่แบบนี้เลยนี่หม้อกระทะใหญ่อยู่เลย อืม
ปิ้งแบ เอาแบบปิ้งแบเพื่อสมก็ด
ข้าวหม้อแล้วบ่นั่น
มันหลายคนได้อะ
อเสื้อขิง
มันคิดอยู่เลย
บลาเสื้อขิง
อันนั้นไหนพ่อเอ้ยไหน
เอาไว้เธอว่า
ฮะ
เฮ็ดซีนแห้งแต่ว่ามันทันได้แห้ง
อ่า
ปีนก่อน
แซ่บอยู่ไดแบ่นั่นได
พี่เชอ
เพื่อสมคอยว่าสม
ชี่สู่อยู่เชอ
จะชมชมเพอชมชม
<laughs> สมขิง
อยากกินใช่ไหม
ประมาณคิง
ไว้ผัก
อืม
เออ
ไปเลย
หัวชิงไข่แล้วก็
ชมอันนี้นะชมอันนั้น ชมหัวจิคือนะ
หัวชิงไข่เกลือนัวน้ำตาล
อ้าว สาเหตุที่ส้มนี่นะ อยู่จักสาเหตุที่ส้มนี่นะอยู่นี่นะ
อืมมันมัก นั่นมันมัก
อืมมันขึ้น
มักไว้มื้อเช้าผู้ได้ใส่อย่างอันเฮ็ดอันนั้นละ
อืม
แม่ตุยบ่ได้เชิด
เชิด
เจอละ
แต่วันจะตุยอะไม่ทันตุย
อืม
คนบอก
โอ้ย
มาลุกไม่ได้ละเชิดเอา
อยู่อันอยู่บ้านบ่เท่ากับตัวนึงมีเพื่อกินเลย
เห็นเถอะ
แม่นะ
เบิกกินแล้วบ่
พาไปกินแบ้บ่อยู่พุ่นนะ
อืมเขากินก็เยอะแต่ก็มีผู้มักกิน เขาฆ่าเป็นโตเลยเต็มตู้เย็นอยู่
เพื่อเฮาไปได้น้อยคองเนาะทีมงานเฮาไปได้เนาะ
ไปกินได้เดียวนึง ทีมงานให้ไป
เขาอาป่าอยู่
เอาปลาขึ้นมาตะนองเต็มอยู่เฮ็ดกินกินยังมีเมิด
โอ้ปลาเถอะ
ไปกับเขาจมแล้วเนาะไปมาเทินมดชาติ
น่านี่บง
คืนนี้ก็ตำ
ฮะ
น้ำตาลนั่น
มี่มันก็
ตักเขา
ทายนะ
ต้มมี่แล้วเหมือนทีมงานเฮา
ตักอ้อเขาได้ตักอ้อเขาแล้วก็
แต่เป็นทีมงานได้
พี่เจ้าจะกินให้กิน
อ่าฮะอามาที่
ตักจะถ้วยนะ
น้ำตาล นี่นี่
เติมตาล
เออ เออนั่นแหละ
ไปเลยค่าน้ำตาล
อืม
น้ำตาลแล้วค่อยมาถุงหนึงค่อยมาตำมี่มะนาวพร้อม
อืมแต่เบียร์
เป็นหนูอยู่นี่
แป้งโน่มีมี่
พี่โน่
ลืม
บอกแล้ว
บลาโทรมาเอาเงินมานำบ่ไม่ได้เอาเงินมานำจะกีบเลยเงินมีมีจะกีบเลย
กระดานเอาเบื้องโน่น้ำตาลเด้อมะนาวพร้อม นี่
บีบมะนาวใส่จักหน่อยส้มแล้วมีนี่ใช่เนาะ
ส้มแล้ว ส้มแล้วมีนะ
น้ำตาลก็พอดี
เอาตักตักตีเอาถ้วยมาตักนี่ตัก
ชิมชิมชิม ยุบเลยได้ โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เออ
ข้อมูมีอย่าไปป่าว่าห้องแล้วเวลา
ฮ้อน คอยขึ้นมืออื่น คอยขึ้นมืออื่น
ดึงก็เพื่อ
มีขึ้นขึ้นครับพี่พอ
เกียจัก
ยังไม่เห็น
โก้
เชื่อละหมอนะ
มาเริ่ม
เฮ็ด
เด็ด กินนี่
น่ะเชื่ออันนั้นก็ออกมาเชื่อ
มาแล้วบ่
มามามา
เดียว กับซอกมันโทรเข้านะ
แบ่ง แบ่งสองถ้วย
นั่นแหละมาเชิญเพื่อดังสุดตรงนี้
ถ้วยกระชองใบหนึ่งอันนี้
เอาถ่ายคลิป
เริ่มตาได้เนี่ยเฮ้ย
เพชรเขาถ่ายคลิป
แป๊บนึงเด้อ
เออข้าวเขามา
แบ่งสองถ้วยคอยแล้วเก็บมาไปเบิ่งอยู่หานั่น ประดาหันเหลือน้อยๆนึง
แป๊บนึงจะเพื่อมานะค่อยกิน
เพชรเอามาจังหวะนี้ได้ก็มีแห้งได้
คอยเอามาปันหนึงนี่นะ
เออบอกอันนี้นะของอีตี้ของตัวนะเอามากินละ
นี่เผื่อกับพอเดี๋ยวกินนี่ล่ะ
กินแล้ว นี่ปิ้งแบวกับเดี๋ยวนี้เราได้ทุกคนได้โทยเอา <laughs> นี่
มาเนี่ย
เจ้าเธอตรงยางนี่แหละทีมงานเนาะกะ
มาตามมาโทษนี่ ตาโคกนะมันมีถ้วยนะเป็นถ้วย นี่ อ้าว
มีชื่อแล้วว่า
แสดงว่ามันกินก้อนแล้วตำโทน
หาอยู่หน้าบ่ต้องห่วงเอ้า
มามา
น่ะนี่แบชิ้นแบ
ลงมาแต่อู้นะ
เออโดนอูจ้ะ
นิ่ม
โอ้ยสบายด้วยอันนี้เจอ
นี่
ยิ้มเบิด
อันนี้
อันนี้นี่
เจ้า
มันฮักษาหุ่น
อันนี้
ชิ้นละวะเด้อชื่อ
อันนี้นี่มีเพลอพี่เคยพลาด
น่ะนี่ตี้ระวังนะขี้กระหางทั้งหมดน่ะนี่
อุ้ย
ว้าย
ว้าดอกเมื่อกินล่ะ
ต้องวิเบิ้งว่าอยู่
กินแล้วเหรอจ้ะ
โอ้ยค่อยชมกินนี่ยันยันชมอีกกลางใจแล้วโอ้ยเต็มบ้า
บอก เออยังไม่ได้แต่
บ่มันต้องกรอบๆแล้วอ่ะ
บอก มันแตะแล้วเนาะ
เอาเอา
ปลาแห้งๆแล้วมันขี้ใช่ดิฉันเราเอามาปิ้ง
อ่าเราเห็นแห้งอะเนาะมันมัน
อืม
แบบตาแดดดีปานนั้นแดดมันมีเด้อปะเลอ
อืมขอเจอสองสองเธอแล้ว
อือหือสองเธอ
สามเธออีละมัก
มาดู
สามเธอ
ยังกินอยู่หันกินเบิ้งแล้วพอ
ค่อยกินไปสองตอนแล้วก็ยานอยู่ค่อย
ไม่ใช่เมื่อยุบล่ะ
มายุบละเอามาเอามา
ฮะ ตัวใบหนึ่งอยู่หันก็มี
เออ
ยาเราถึงแล้วไงล่ะ
ลักอายเผยละ
มันมี ฟ้าเด้อ
อิ่มก็ว่าอิ่มมาว่าลักอายโลด <laughs>
น้องกินลงบ่
แล้วก็บอกเพื่อนก็เยอะเลยก็บอกมีนะแคน
ตั้งไหมนะเคยโทยนะตั้งรถ
มันนั่นมันเงียบ
มอนเต็มมออยู่นะที่มี
ไม่มีอันล้างโทรสู่ปกก็หรอ
เสร็จแล้วถ้าได้กินเลยตัวเลิก
ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนแล้วทุกคน กินข้าวกินน้ำแล้วก็บ่คองก็ กลับมากับทีมงานบางคนก็ ยังเกี่ยวต่ออยู่ ยังประมาณยังเซาซาแล้วก็หน้าแล้วก็ เอ่อเขาน้องเคยกับทีมงานสองสามคนแล้วอยู่หั่น <coughs> แต่เราก็ <coughs> มาก่อน <coughs> รู้สึกว่าเจ็บคอแล้วตอนนี้นะ อากาศมันเย็นนะทุกคน มันหนาว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มา KHONG ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ฝากให้กำลังใจกันแหน่เด้อ บ๊ายบาย